Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ ความรู้สึกคือเหตุผลที่ดีที่สุด ในการประชุมบอร์ดครั้งแรก ต้อนรับ ซี อี โอ Disney คนใหม่ในรอบ ยี่สิบ ปี Robert Iger เป็น ซี อี โอ ลูกหม้อที่เพิ่งถูกตั้งโดยไม่เอกฉันท์นัก และเข้ามาในช่วงตกต่ำที่สุดของบริษัท เขาต้องเสนอทิศทางใหม่และแผนการฟื้นวิกฤตดิสนีย์ต่อหน้าบอร์ด ซึ่งหลายคนก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่เขาขึ้นมาเป็น ซี อี โอ หลายคนมีความกังวลว่าเขาจะนำพาองค์กรไปรอดหรือไม่ เขามีโอกาสที่จะสร้างความมั่นใจครั้งสำคัญ และจะต้องได้รับการสนับสนุนแนวทางที่เขาคิดจากบอร์ดทั้งหมดให้ได้ ดิสนีย์ในตอนนี้เป็นบริษัทที่เคยยิ่งใหญ่ หลายคนยังยึดติดกับความสำเร็จในอดีต ถึงแม้ว่าพอจะรู้ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนักก็ตาม ตอนที่เขาจะเล่าแผนการกลยุทธ์และตัวเลขต่างๆ ที่เขาเตรียมมา คุณโรเบิร์ตเริ่มต้นด้วยการยิงตรงๆไปที่หัวใจของการประชุมว่า ดิสนีย์กำลังเละเทะมาก พร้อมกับปิดไฟ เปิดรูปสไลด์ Presentation หน้าหนังการ์ตูนย้อนหลัง สิบ ปีของดิสนีย์ไปทีละเรื่องทีละเรื่อง โดยไม่พูดอะไร ไม่ว่าจะเป็น The Hunchback of Notre Dame Hercules มู่หลาน ทาซาน แฟนตาเซีย สองพัน The Emperor New Groove Atlantis Lilo and Stitch Treasure Planet Brother Bear และ Home on the Range ทั้งหมดที่ผ่านมาไม่มีเรื่องไหนประสบความสำเร็จ หรือถึงแม้ประสบความสำเร็จแต่ก็เป็นความสำเร็จเล็กๆเท่านั้น แล้วเขาก็เปิด Presentation ต่อด้วย สิบ ปีของหนังการ์ตูน Pixar ในช่วงเวลาเดียวกัน เรื่องแล้วเรื่องเล่า ประสบความสำเร็จทุกเรื่องแบบถล่มทลายในช่วงเวลานั้น พร้อมตบท้ายด้วยผลวิจัยของแบรนด์ที่แสดงให้เห็นว่าในหมู่แม่ลูกเล็กทั้งหลาย Pixar กลายเป็นที่รักของครอบครัวมากกว่าดิสนีย์เสียอีก เขาเริ่มสังเกตปฏิกิริยาของบอร์ดหลายคนเริ่มซุบซิบและสีหน้ากังวลด้วยความช็อก บอร์ดบริหารอาจจะพอรู้อยู่ว่าแย่ แต่ไม่เคยคิดว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นจะแย่ขนาดนี้ และการที่เอาความล้มเหลวของดิสนีย์มาเปรียบเทียบกับความสำเร็จของพิกซ่าแบบง่ายๆแต่ทรงพลัง เป็นหมัดตรงที่ทำให้บอร์ดบริหารตกใจถึงความห่างชั้นและความจำเป็นของการแก้ไขอย่างเร่งด่วน จากนั้น Robert Iger ก็เริ่มเสนอแผนที่จะทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดไปในการสร้างคอนเทนต์ที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่ต้องดังกลับมาอีกครั้งให้ได้ รวมถึงจำนวนเงินมหาศาลที่เขาต้องการจะซื้อคนจากพิกซ่า บอร์ดบริหารทั้งหลายที่ถูกภาพการ์ตูนดิสนีย์ตัดสับกับพิกซ่าแทบไม่มีข้อโต้แย้งในกลยุทธ์หลักที่โรเบิร์ตกำลังจะทำ ซึ่งพลานุภาพของเรื่องจริงที่เห็นจากสไลด์ไม่กี่แผ่นมีผลมากกว่าการวิเคราะห์ตัวเลขต่างๆมากมายนัก เรื่องราวหลังจากนั้นก็คือตำนาน ซี อี โอ Disney ที่กอบกู้บริษัทขึ้นมาได้ในเวลาต่อมา อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคนตัวเล็กๆที่หาญกล้าไปสะกิดหัวใจผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินทำให้เกิดคุณูปการมหาศาลให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเราทุกวันนี้ เป็นเรื่องราวของคุณหมอบุญส่งเลขากุล นักอนุรักษ์ธรรมชาติของไทยในอดีต ซึ่งติดอยู่ที่บอร์ดในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คลองห้า ในห้องที่เล่าเรื่องป่าและการอนุรักษ์สัตว์ป่า ใต้รูปป่าพื้นใหญ่มีข้อความที่เขียนเล่าถึงภาพนี้ไว้สั้นๆว่า นายแพทย์บุญส่งเลขากุล ได้ชักชวนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อสำรวจสภาพป่าดงพญาเย็น ป่าดงดิบอันยิ่งใหญ่ของเมืองไทย ภาพของป่าดงพญาเย็นจากเฮลิคอปเตอร์ที่ปรากฏต่อสายตาท่านนายกรัฐมนตรี เป็นภาพของป่าดงดิบที่เว้าแหว่งเป็นหย่อมๆ จอมพลสฤษดิ์ผู้ซึ่งไม่เคยคิดว่าป่าไม้ในเมืองไทยจะมีวันหมดสิ้นไปได้ จึงได้ตระหนักถึงหายนะของป่าที่กำลังเกิดขึ้น และผลจากวันนั้นเองได้มีการประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในปี พศสองพันห้าร้อยห้า ขึ้นมา มาถึงตรงนี้แล้วทุกท่านจะเห็นได้ว่า แท้ที่จริงแล้วความรู้สึกนั่นถือว่าเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งนั่นเอง ตัวหนังสือในวันนี้จากเพจเขียนไว้ให้เธอ มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ